นู่นนู่นใส่หน้ากากอีกา
เนี่ยอวยพรให้
น้องๆ
น้องๆหน่อยไหม
น้อง
นี่ปีใหม่แล้ว
ก็เนี่ยแหละปีใหม่มันก็โตขึ้นอีกปีละ
อะไรครับ
สติเยอะๆอย่าใจร้อน
ไอ้สัตว์กูจะ21 แล้วนี่
เป็นเยียเลย
บอกคนอื่นเลย
นั่นแหละ
คือคนหนึ่งตรง
Happy New Year เหมือนกัน
ไม่พูดมาเหมือน
สติ
เต็มเดียว
อารมณ์ส่วนไหนเบาได้ควรเบา
ส่วนไหนเพิ่มได้คนเพิ่ม
เบาเหตุผลเพิ่มอารมณ์
คนเพิ่มอารมณ์
171ครับ
สิ่งที่ควรลด
อยากให้รักกันอย่างเงี้ย
คืออารมณ์
ตลอดไปเว้ย
สิ่งที่ควรเพิ่มคือเหตุผล
แค่นั้นแหละ
เชฟ
อยากให้รักกันอย่างเงี้ยแหละ
มากับพี่สาวแล้วเขา
คนอื่นมองมามองเราไม่ดียังไงก็ช่างมันเถอะแต่เรารู้ตัวดีอยู่แล้วเราทำอะไร
ขอให้เรา รักกันไว้เนี่ย
ดีเหมือนเดิม
เท่าเนี้ยพอแล้ว
จะไปตู้เพื่อน
เออเหมือนเดิมเฮียเฮียเหมือนในเฮียอย่างไรก็เฮีย
ตู้มีอะไรพูดเปล่าตู้มีอะไรพูดเปล่า
กูยอ ม สุดทุกอย่างกับแก๊งนี้จำไว้แค่นั้นแหละ
เยจะขายว่าแตงเติมมาช้าหรอเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ไอ้ตุ้มก็เลิศไอ้ตุ้มก็เลิศไอ้ตุ้มก็เลิศ
ก็ไม่พูดเยอะหรอกก็เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วกัน
แต่พรุ่งนี้กูเข้าอ่ะ
ผมเข้า
เจอกันครับ